สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิรภานะคะ วันนี้ให้ทายว่าป้าแสงพาคุณมาที่ไหนนะคะ <laughs> ดูบรรยากาศค่ะวันนี้วันที่ 6 นะคะ 6 เมษายน 2567 วันนี้วันจักรี
ประกาศครับ
มาส่งหลานทหาร
พนักงานหรือผู้โดยสารท่านใดที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้บริเวณหน้าแรมชั้น3 กรุณาติดต่อเคลื่อนย้ายรถของท่านด่วนครับ
ไปฝึกงาน นะคะ ได้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวป้าแสงจะพาไปดู
มิฉะนั้นจะทำการล็อกล้อ
เดินดู
ผู้โดยสารหรือพนักงานท่านใดที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้
หลานทหาร นี่คือหลานทหารอุปกรณ์
บริเวณหน้าแรมชั้น3กรุณาติดต่อเคลื่อนย้ายรถของท่านด่วนครับมิฉะนั้นจะทำการล็อกล้อขอบคุณครับ
เป๋าเดินทาง ไปยัง กินให้อิ่มกัน12 นาที116ใช่ไหม โอเค ของหนักหิ้วโหอะไรเอียงเลยไป ทหารสู้ๆ ไปฝึกงานที่กองบิน 46 ค่ะ แต่ไปที่เพชรบูรณ์ก่อน แล้วก็ไปที่พิษณุโลก 116 ไปทางนี้116หอบของ <laughs> ย่าไปส่งหลาน <laughs> ส่งหลานไปฝึกงาน ฝึกงานที่กองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก แต่จะไปหาปู่กับย่าทวดที่หล่มเก่าก่อนค่ะ ก็เลย 116 นี่ไง ใช่ปะเดี๋ยวย่าไปดู ใช่ไหม น่าจะใช่อยู่ หล่มเก่าหล่มสัก แล้วถามว่าเที่ยง นี่ไปหล่มเก่าแล้วเปล่าคะเที่ยงแล้วเปล่าคะ รถเที่ยงใช่ไหมคะ อ่ะมีของด้วยค่ะ ลงหล่มเก่านะคะ หล่มเก่า คะ
รอผมขับ
อ๋อรอจากก่อนใช่ไหม
ขึ้นฝั่งโน้น
ขึ้นฝั่งโน้นเหรอโอเคอ๋อไปฝั่งโน้นนะ ไป มาแล้ว มีกรุงเทพหล่มสัก รถมาจอดชานชาลา รถเที่ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หล่มเก่า
โอ้
ลงไปทาง ที่นั่งเบอร์อะไรคะ ไปขึ้นรถได้ วันนี้รถชั้นเดียว ส่งขึ้นรถน่ะ ขออนุญาตถ่ายตรงนี้นะโอเคเดินทางปลอดภัยนะ แอร์เย็นเหมือนกันนะเนี่ย นั่งหน้าเลยใช่ปะ ไปแล้ว โอเคเดินทางปลอดภัย ส่งถึงที่แล้ว สบายใจได้คราวนี้ ก็เดินทางกลับค่ะ เที่ยงรถไม่พลุกพล่าน รถไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ ระยะก็เดินทางกลับบ้าน ทางออก ข้างนอกร้อนนะเดี๋ยวข้างในค่อยเย็นๆหน่อย วันนี้ไม่ค่อย พี่น้องไม่ค่อยได้เดินทางหนาแน่นเท่าไหร่ แต่เขาบอกคงจะออกไปช่วงตี 5ตี 4ตี 5แล้วนะคะ คราวนี้เราก็กลับบ้าน กลับสะพานใหม่ ได้แท็กซี่ ทางออกด้านนี้ แต่ว่าแสงจะพาจับเวลานะว่าจากที่นี่ หมอชิต 2ไปสะพานใหม่ ใช้เวลากี่นาที ไปกันค่ะนี่ทางออก หวน52ขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ52ค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะ <laughs> ป้าจะจับเวลา <laughs> ว่าจากตรงนี้เป็นสะพานใหม่มันกี่นาที ร้อนนะแอร์ไม่เย็นเลย เพิ่งเปิดใช่ปะ
อากาศข้างนอกมันร้อนครับ
แอร์คุณก็ไม่เย็นด้วยแหละ <laughs> ใช่ไหม
มันเอาไม่อยู่ครับ มันกระจกไม่ใส
เนาะ เอาไม่อยู่ใช่ปะ ที่ตอนยายนั่งขามามันก็เย็นกว่านี้นะ
มันยังไม่ร้อนมากครับ
ถ้ายายขับรถตอนคืนมาหลงแน่ๆเลยเนี่ย เจ๊หลงประจำถ้ากลางวันไม่เป็นไรนะ มันสร้างอะไรขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ทางยกระดับกี่ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น เยอะแยะไปหมดเลย จับเวลา ถึงสะพานใหม่กี่นาที วันนี้ถนนยังโล่งหน่อยนะ
ครับ ไปวิภาหรือว่าไป
วิภาดีค่ะไปพหลติด
พาดีกว่าครับ
วิภาโลดเลย
ครับ
ไปยูเทิร์นตรงโน้นอะไรอะไรที่ไปรามอินทราใช่ป่ะ ตรงนั้นอะเลยเกษตรไปอะ รถถึงไม่ติด เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าดูข้างๆ ด้านหน้า ให้ดู ด้านข้าง โอ้นี่เขายังสร้างไม่เสร็จแล้วก็สร้างอะไรสถานีรถไฟอ่ะ รถไฟไอ้ทาง ที่จะไปสุวรรณภูมิป่ะเนี่ยเนาะ ทางเชื่อม ถ้าขับถนนถ้าขับรถข้างบนคงสนุกน่าดูเลยเนาะ
ครับ
ยายเคยนั่งนะจากทางโน้นอะอะไรนะ จากเขาเรียกอะไรนะทางมาจากระยองอะ กาญจนาภิเษกใช่ป่ะ โอ้ยแล้วไม่มีทางลงมาโอ้โหแบบเสียวน่าดูเลยนะ ทางโอ้โหทางไอ้นี่เนี่ย มาลงตรงแถววัชรพล ลงตรงพระราม 9อ่ะโอ้ยเสียวน่าดูเลยสนุกก็สนุกเลยถ้าเป็นเด็กนะ <laughs> เหมือนรถเหอกอะนะ สมัยที่แดนเนรมิตมันมีนะ
ครับ
มันแบบนั้นเลยอ่ะ ทำให้สวเสียวเลยอ่ะโอ้โหสนุกก็สนุกนึกถึงวัยตอนที่ลูกเล็กๆแล้วพาลูกไปเที่ยวอ่ะ มันก็มองเห็นวิวข้างล่างสวยดีนะ
ครับ
สร้างแต่โอ้โหแล้วถ้าเกิดมาเป็นเหตุการณ์ที่ในหนังอะนะ ดินถล่มอะนะโอ้โหเนาะโอ้โหคงน่าดูเลยอะ ไม่ต้องดินถล่มแล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นมาใช่ไหมกรุงเทพจุดแรกเลยแหละ นี่ รถไฟฟ้ารถใต้ดิน สร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ออกเส้นวิภาวดีค่ะ วันนี้พาออกนอกบ้าน เข้าเส้นลาดพร้าวรัชโยธินบางเขน ไปเส้นบางเขน ออกวิภาวดี เข้าช่องผิดแล้ว ยุ่งเลยนะกว่าจะกลับมาได้ กรมบังคับการสืบสวน191ตรงนี้ยังมีดงกล้วยให้เห็น จอดรถทัวร์ ดูด้านข้างก่อนนะก็ดูดอก เหมือนดอกบัวตองเลยอะ แต่เป็นทองอุไร ดอกคูณก็เป็นดอกแล้วสีส้ม ภูธรภาคหนึ่งตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แต่นี่จะเป็นถิ่นของตำรวจ191เสริมสุข จำกัดมหาชนแป๊บซี่ จะเป็นวิภาวดีขาออกนะคะ เพราะว่าป้าแสงใช้เส้นวิภาวดี ถนนโล่งไปได้เรื่อยๆไม่ติด วันนี้เป็นเสาร์ด้วย นี่น่าจะเป็นวัดเสมียน นารี โซนี่วัดเสมียนนารี
เข้าทางแจ้งวัฒนะใช่ไหมครับ
อะไรนะ
จะเข้าสะพานใหม่เลยหรือว่าเข้าทางแจ้งวัฒนะครับ
เข้าสะพานใหม่
สะพานใหม่ตรงกลาง
พหลโยธิน 52อ่ะมันต้องเทพรักษ์อ่ะเข้าเทพรักษ์อ่ะ
อ๋อ
ตัดเทพรักษ์ ไปเทพรักษ์ เทพรักษ์แล้วมันทะลุ52ได้ไง ไปดอนเมือง BCG คืออะไรนะ บางกอก โรงพยาบา แรม BCG พิพิธ จะเป็นสถาบันจุฬาภรณ์และโรงแรม แกรนด์ คลองบางเขน ให้ดูด้านซ้ายมือนะคะ หลักสี่สะพานกลับรถ อัศวิน ถึงมิราเคิลแกรนด์ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์แล้วก็จะเป็นสถาบัน วิจัยจุฬาภรณ์ มีสะพานลอยข้าม เนี่ยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ แล้วก็เตรียมชิดซ้าย คือขึ้น สะพาน ไอทีสแควร์ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ศูนย์ไปทางศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะ สะพานกลับรถทางมีนบุรี สถานีหลักสี่ วัดหลักสี่ หลักสี่แล้วก็จะเป็นทางไปถนนสงประภา คลองวัดหลักสี่ เตรียมตัวจะขึ้นสะพาน กับ รถมินบุรีค่ะ โอเค อ๋อ นี่ไง ก็ตัดถนนจากเทพรักษ์มาลงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่
ใช่ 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 เข้าเส้น แจ้งวัฒนะไปรามอินทรา 15 นาที เร็วเนาะรถไม่ติด นี่เดี๋ยวด้านข้าง หมวดทางหลวงหลักสี่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายสถานีหลักสี่เรดไลน์ รถสายสีแดงเหรอ หลักสี่ รถไฟฟ้าสายสีแดง อุ้ยมินบุรี ก็เส้นแจ้งวัฒนะ เป็นเซเว่น